ทำไมหนูสวยจังเลยอะแฟรี่ แฟรี่ <laughs> Night routine skincare กันนะคะทุกคน อืม อันนี้คือนิดเดียวพอ เขาดีมากเลยคือแบบมีตัวแม่เหล็กให้นะคะ ใช้ผสมน้ำเล็กน้อยแบบนี้ นวดบนบริเวณใบหน้าของเรานะคะทุกคน ใช้ประมาณ อันนี้เป็นเหมือนผลัดเซลล์ผิวอะ คือ cleansing หน้าก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยลงตัวนี้ เป็นซูเฟ่ทำความสะอาด คลีนสำอางได้ด้วยนะคะทุกคน Remover Souffle คือใช้ประมาณสัปสัปดาห์หนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งก็พอค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยเอ่อ เอ่อ cleansing ล้างหน้าปกติเลยค่ะ อันนี้คือเป็นสกินแคร์ที่แบบหลักๆที่ใช้แล้วแบบผิวอ่อนโยน ผิวสะอาดสดชื่น นี่ก็จะตามด้วยสักสามปั๊ม สักสองสามปั๊มนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเจลล้างหน้า อืมสดชื่นมาก ดีมาก ล้างคอล้างให้หมดนะคะ ไรพงไรผม หูหลังจากล้างหน้าเสร็จก็นี่เลยค่ะ ซับหน้าให้แห้ง พี่เฟิร์สจะใช้กระดาษทิชชู่ จริงๆควรควรเลือกกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ
น่ากลัวว่ะหนูอะไปละ
ไม่น่ากลัว
ลาก่อน
น่ารัก ไม่ได้ชอบว่าตัวเองว่าไม่ได้ชอบแบบว่าตัวเองว่าไม่น่ารัก
โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ
น่ากลัว
โทรศัพท์เคาะมือตัวเอง
อันนี้ก็จะประมาณสัก สามสี่ ปั๊ม
ลาก่อน
เป็น soft gel นะคะทุกคน นวดทั่วบริเวณใบหน้า นี้เป็นสูตรใหม่แล้วนะ ของมาแล้วนะทุกทุกคน อืม สดชื่นจังเลย แล้วก็จะตามด้วยครีมปิดผิวนะคะทุกคน สักสองปั๊ม สองปั๊มกว่าพอ ตัวนี้คือเก็บความชุ่มชื่นได้ดีมาก skincare night routine วันนี้ ผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะทุกคน อย่าลืมมาร์กปากก่อนนอน Good night.